ที่ผมส่องเนี่ยระยะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับ กับตึกของโรงงานนะครับ กระจกใสมากเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนู่นเลยนะครับนู่นเลยนะครับ นี่เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นเส้นเล็งขยายตามซูม ffp เป็นกระจก HD นะครับ นี่นะฮะ ตัวจริงสวยมากนะครับ เป็นรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะเส้นเล็งแกะที่กระจกด้วยนะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับผมปุ๊คลองถมพลาซ่านะครับ วันนี้ก็มารีวิวกล้อง Discovery อีกสองรุ่นนะครับของแท้นะย้ำตรงย้ำตรงนี้ลูกค้าเจอของปลอมในแพลตฟอร์มเยอะแยะเลยนะของแท้ต้องมีใบ cer แบบนี้นะฮะไม่ใช่ใบ cer แบบอื่นนะครับ ต้องแบบนี้นะฮะ สองรุ่นวันนี้นะฮะที่จะมารีวิว จริงๆมันก็มีก่อนหน้านี้แต่ว่าเป็นรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูไปทีละรุ่นนะ เดี๋ยวหยิบกล่องให้ดูก่อนนะครับ รุ่นแรกเลยนี่เลยนะครับ Discovery ht สามขีดสิบสองคูณสี่สิบ sf ffp นะครับ นี่นี่รุ่นแรกแล้วก็ อีกรุ่นหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูความแตกต่างของตัวมันนะครับ อีกรุ่นหนึ่งก็นี่เลยครับรุ่นพี่ Discovery ht เหมือนกันนะครับ สี่ขีดสิบหกคูณสี่สิบ sf ffp เส้นเล็งขยายตามซูมนะครับ ต้องบอกก่อนตัวเนี้ยเอาทั้งสองทั้งสองรุ่นเนี้ยนะครับเป็นเส้นเล็งที่ฝังกระจกแกะในกระจกนะครับไม่ใช่เส้นเล็งแบบเส้นเอ็นนะครับแกะในกระจกแล้วก็กระจกเนี่ยเป็น HD ด้วยนะกระจกใสมากนะครับกระจก HD ใสมากๆนะครับ นี่นะครับ ใส่กิ้งเลยนะฮะแล้วก็อัดแก๊สกันฝุ่นกันฝ้ากันน้ำด้วยนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะบอกสิ่งที่แถมก่อนนะครับ สิ่งที่แถมนะครับก็จะมีนี่เลยนะครับ ฝากระดก ด้านหลังด้านหน้ามีแถมให้นะครับวงล้อปรับหลามีแถมให้ถอดได้นะครับ คู่มือผ้าเช็ดเลนมีครบนะครับ ครบเลยนะครับ ท่อบังแสงมีให้นะครับท่อบังแสงนี่ก็ใส่ด้านหน้านะครับนี่ มีให้ฟรีนะครับ ขาจับหนึ่งคู่ขาจับเป็นน็อตคู่อย่างดีนะครับพร้อมตัวไขนะครับแล้วก็ระดับน้ำตั้งกล้องไฟฉายคาดหัวครบๆชุดนี้เลยนะครับ ส่วนท่านใดจะเลือกสิบสองเท่าหรือสิบหกเท่าก็เลือกกันไปนะครับ อ่ะมาอธิบายทีละตัวเอารุ่นสิบสองเท่าก่อนนะครับ อ่าสิบสองเท่าเนี่ยนะครับตัวมันจะเล็กกว่าสิบหกเท่านิดหนึ่งมันจะสั้นกว่าหน่อยเห็นไหมครับสั้นกว่านิดหนึ่ง คอท่อนะครับเหมือนกันคือสามสิบมิลลิเมตรนะครับคอท่อสามสิบมิลหน้าเลนส์สี่สิบอ่ามิลลิเมตรหรือสี่เซนนะครับหน้าเลนนี่กระจก HD ใสมากนะครับอัดแก๊ส กันฝุ่นกันฝ้ากันน้ำนะครับมีปรับหลาด้านข้างนะฮะปรับหลาตรงนี้นะครับปรับหลาด้านข้าง แล้วก็มีปรับตาหลังสำหรับคนสายตาสั้นสายตายาวตรงนี้นะครับตัวซูมอยู่ตรงนี้นะฮะนี่ตัวซูมนะครับมีแง่งในการซูมนะครับ ตัวนี้สามขีดสิบสองก็คือซูมได้ตั้งแต่สามเท่าจนถึงสิบสองเท่าระยะไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรก็ประมาณห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรสบายๆนะครับ นี่นะฮะดูทั้งตัวนะครับสวยนะฮะเบานะครับเดี๋ยวจะชั่งน้ำหนักให้ดู นี่นะครับของแท้นะฮะมีใบ cer นะครับ แล้วเรื่องการปรับนะครับเป็นปรับนอก set zero ได้การปรับก็เหมือนเดิม ดึงขึ้นเนี่ยดึงขึ้นเนี่ยหนึ่งทีหมุนปรับ ปรับเสร็จก็ กดลงเนี่ยล็อกแล้วนะครับแค่นี้เองถ้าจะ set zero ก็คลายหกเหลี่ยมตัวนี้นะครับ มันจะดึงออกได้ทั้งเบ้าเลยนะครับ มาที่ตัวสิบหกเท่านะครับทุกอย่างเหมือนกันนะฮะเหมือนกัน สิบหกเท่าเนี่ยจะซูมตั้งแต่ห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรและลากยาวได้ถึงสองร้อยเมตรนะครับ นี่สิบหกเท่าหน้าเลนส์เหมือนกันนะฮะหน้าเลนส์สี่สิบมิลลิเมตรเหมือนกันนะครับ หน้าเลนส์ก็มาตรฐานทั่วไป แล้วก็สามารถใส่ขามองลอดศูนย์เปิดได้นะครับเราหาสามารถหาซื้อขาได้ เห็นไหมฮะให้ดูวงล้อก่อนนะครับวงล้อถอดได้ใส่ได้นะครับเห็นไหมฮะ แล้วเวลาถอดเราก็แค่หมุนตัวนี้ออกเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยคลายออก เห็นไหมฮะเนี่ยคลายนี่ออกมาเห็นไหมฮะ การใส่วงล้อนะ แล้วก็เอาตัวเนี้ย หันเข้าไปหันให้ถูกฝั่งแค่นั้นเอง เนี่ยแค่นี้ครับ เห็นไหมครับแล้วก็เอาเนี่ยปิดลงไป แค่นั้นเองเห็นไหมครับแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้นะฮะ จะให้เดี๋ยวผมถอดกันดีกว่า เพราะผมจะชั่งน้ำหนักนะครับ แต่ไม่ต้องถอดนี่ไว้ก่อนเดี๋ยวจะชั่งน้ำหนักพร้อมวงล้อเลยนะครับ ทุกอย่างมีแถมครบๆอย่างนี้เลยนะครับความยาวของแต่ละตัวนะผมวัดคร่าวๆนะครับ ตัวสิบสองเท่าอ่ะจะยาวอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้วนะฮะ สิบจุดห้า นิ้วนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวสิบหกเท่าจะยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับก็จะยาวกว่าประมาณนิ้วหนึ่ง อ่าอย่างสิบสองเท่าเนี่ย สิบจุดห้า นิ้ว สิบหกเท่าก็ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วอ่าตัวนี้จะยาวกว่าตัวนี้หนึ่งนิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักดูนะครับ เดี๋ยวใส่ฝากระดกไปเลยนะ ใส่พร้อม พร้อมวงล้อเลยนะครับ สิบสองเท่านะฮะพร้อมวงล้อพร้อมฝากระดกอยู่ที่ สี่จุดห้า ขีด ก็ถือว่าเบานะครับ สี่จุดห้า ขีดถือว่าเบานะดูมือผมนี่เล็กแล้วก็เบานะเบาต้องบอกว่าเบาเลยเห็นไหมครับ แล้วก็เล็กด้วยนะครับตัวสิบสองเท่านะครับ แล้วก็ยาวขึ้นมาอีกนิดแต่ความใหญ่เท่ากันนะ ยาวขึ้นมาอีกนิดก็สิบหกเท่านะครับ เดี๋ยวใส่ฝากระดกไปด้วยนะครับ อยู่ที่ประมาณ ประมาณ ห้าจุดห้าจุดสอง ขีดนะครับ ห้าจุดสอง ขีดก็จะหนักกว่าหน่อยนะครับถามว่ามันก็ยังเล็กอยู่ดีมันก็ไม่ยาวมากนะครับดูนะดูมือผมเห็นไหมครับ ก็ยังถือว่าเบานะครับเนี่ยมุมนี้ก็ถือว่าเบานะ สบายเลยนะครับสายล่าสายยิงเป้านะครับยิงยิงเป้านั่งนั่งยิงเป้าพาดแท่นสบายด้วยนะครับ เส้นเล็งขยายตามซูมแบบ ffp นะฮะกระจก HD ด้วยนะครับคมชัดสูงนะครับสีดำเงาวับนะฮะนี่นะครับสวยนะครับ ไปดูใกล้ๆก่อนนะครับก็อันนี้เป็นดำดำด้านมันออกจะดำด้านนะครับ สีด้านๆหน่อยนะครับ อย่ามาแท้นะแท้และใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สินค้ามีประกันหนึ่งเดือนเคลมฟรีนะครับ สวยนะฮะตัวจริงสวยสวยมากเลยนะครับเล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบานะครับราคานะครับราคาไม่เกิน สามพัน ด้วยนะครับ ถ้าโอนเงินเราส่งฟรี แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางก็เพิ่มหนึ่งร้อยนะครับสนใจก็ทักหาโทรหากันได้นะครับยินดีให้บริการนะครับ สวัสดีครับ